สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ผู้ติดตาม สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับวันนิสา มิวสิคค่ะ ที่เก่าที่เดิมนะคะ ที่ร้านของเราสาขาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูมาชมไมค์ลอยค่ะ นึกถึงไมค์ลอยนะคะ อย่าลืมแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์นี้ก็ถือว่าผลิตไมค์ลอยมาแล้วหลายรุ่นมากนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ ไมค์ลอยของโปรยูโรเทคค่ะพี่ๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นโปรตอง7นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นใหม่ล่าสุดของโปรยูโรเทคนะคะ ชื่อว่าโปรตอง7นะคะ แต่ว่ารุ่นตอง 7A ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ จะเป็นรุ่นโปรตอง7มาแทนนะคะ และรุ่นนี้นะคะมีความโดดเด่นก็คือมีให้4เสาสัญญาณนะคะ และราคาค่าตัวเขาก็ไม่ถึง 5,000 บาทเลยค่ะ ราคาก็ถูกอยู่นะคะ ก็ไม่แพงมาก ให้มาตั้ง4เสาแต่ราคาไม่ถึง 5,000 บาทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองฟังเสียงเขานะคะ ว่าเสียงเขาจะดีขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะมาแกะกล่องให้ดูให้ชมหน้าตาของเขาด้วยนะคะ รุ่นนี้สามารถจูนขึ้นได้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ได้ไปแล้วนะคะ ถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะ รุ่นนี้เสียงดีราคาไม่สูงนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจะไปดูไปชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่ช่องวันนิสา มิวสิคค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันค่ะ มาค่ะพี่ๆเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันค่ะ ว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาจะมีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็หน้าตากล่องของเขานะคะ โปรยูโรเทคค่ะ รุ่นโปรตอง7นะคะ รุ่นนี้ เป็นไมค์ลอยถือคู่คลื่น UHF นะคะคลื่นใหม่ถูกต้องตามกสทช.นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ เปิดออกมานะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีกล่องแหลกนะคะพี่ๆ จะมีโฟมกันกระแทกด้านในอย่างดีเลยค่ะ ค่อยๆดึงออกมาจากกล่อง ถ้าไม่มีกล่องแหลกก็จะมีโฟมกันกระแทกให้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะมีคู่มือให้นะคะ แล้วก็ ตัวไมค์นะคะ ตัวรับสัญญาณเดี๋ยวแกะออกจากถุงก่อนนะคะ มันมีถุงพลาสติกห่อมาอีกชั้นหนึ่ง นี่นะคะ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาของเขานะคะ หน้าจอของเขาจะเป็นระบบดิจิตอล LED นะคะ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน นี่ก็คือด้านหลังนะคะ เสาสัญญาณจะมีให้4เสาด้วยกันตามที่เขาแจ้งมานะคะสำหรับด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ มีที่ใส่เสาให้4เสาด้วยกันนะคะสำหรับช่อง Output ของเขาจะมีแบบ XLR และก็ Jack Phone Mono นะคะ และนี่ก็เป็น volume ซ้ายขวานะคะ มี2ฝั่งนะคะ ด้านนี้เป็นที่เสียบปลั๊กไฟค่ะ รุ่นนี้ต่อไฟ 12 โวลต์ได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง มาอีกชั้นหนึ่งโห อุปกรณ์เยอะเลยนะคะ มียางกันกิ้งค่ะ แจ็คโฟนโมโน 1 เส้นค่ะ แล้วก็ชุดย้ายเสาเขาให้มา2เส้นนะคะ 2เสาอาจจะไว้ข้างหลังและอีก2เสาย้ายมาข้างหน้านะคะ แล้วก็แถมถ่านให้4ก้อนค่ะ ถ่านของเขาที่ใช้ก็เป็นถ่านขนาด 2A นะคะ แล้วก็สายไฟ DC นะคะ และนี่ก็คือเสาสัญญาณของเขานะคะ ให้มา4เสา และนี่ก็คือลูกไม้ค่ะ สีดำเงางามนะคะ
Wow.
หน้าจออยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวมาดูข้างในกัน ใส่ถ่านด้านในค่ะ ถ่าน 2A มีตาคุดให้ด้วยนะคะ บ่งบอกว่าถูกต้องผ่านกสทช.เรียบร้อยนะคะ เป็นคลื่นใหม่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
Wow.
เดี๋ยวเราจะใส่ถ่านและเรามาลองฟังเสียงกันนะคะ ตัวด้ามไมค์จะเป็นโลหะนะคะพี่ๆ ด้ามไมค์จะเป็นโลหะ กดเปิดตรงตูดไมค์ตรงนี้นะคะ กดเปิด นี่นะคะ ตรงไฟก็จะขึ้นมาตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะมีบอกว่า มีแบตเท่าไหร่คลื่นเท่าไหร่นะคะ แล้วมันก็จะพักหน้าจอไว้นะคะพี่ๆ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปใส่เสาแล้วก็ต่อไฟกันก่อน
ตอนนี้เราได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดหน้าจอกันนะคะ เปิดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ หน้าจอเป็นไฟสีน้ำเงินนะคะ บอกคลื่นสัญญาณเรียบร้อยนะคะ Channel A Channel B นะคะ ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงลูกไมค์กันนะคะ มาเปิดตรงตูดไมค์อย่างนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ มีตัวเลขแสดงชัดเจนนะคะ Channel A Channel B นะคะ ถ้ามีตัวเลขขึ้นตรงกันแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Test test 1 2 3 test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตอนนี้ตัวไมค์ตั้งอยู่ในตึกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินวัดระยะสัญญาณกันนะคะ แต่ที่แน่ๆไมค์ตัวนี้ได้ถึง 100 เมตรอยู่แล้วนะคะ สัญญาณไม่หลุดแน่นอนค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้อยู่กับวันนิสา มิวสิคนะคะ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังรีวิวไมค์ลอยไมค์โปรยูโรเทครุ่นโปรตอง 7 ค่ะ ยังได้ยินเสียงกันอยู่ไหมคะ ตอนนี้เดินมาประมาณ 50 เมตรนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราทุกท่าน ไมค์ลอยรุ่นนี้เป็นไมค์ลอย4เสาสัญญาณนะคะ รับสัญญาณได้ไกลถึง100 เมตรไม่หลุดนะคะ เสียงยังดีเสียงยังใสชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่ร้านของเรานะคะ ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ไมค์ลอยรุ่นนี้เป็นไมค์ลอยถือคู่คลื่น UHF นะคะคลื่นใหม่ถูกต้องตามกสทช.ค่ะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ Facebook วันนิสา มิวสิคค่ะ โอเคค่ะ มาถึงร้านของเราแล้ว รับสัญญาณได้ไกลและชัดเจนนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ไมค์รุ่นนี้สามารถจูนคลื่นได้ด้วยนะคะ
ต่อไปเป็นวิธีการจูนคลื่นนะครับสำหรับไมค์ลอยโปรยูโรเทครุ่นโปรตอง7นะครับวิธีการจูนคลื่นง่ายๆเลยนะครับสำหรับไมค์ลอยตัวนี้นะครับผมจะจูนนะครับผมช่อง B นี้นะครับจะเปลี่ยนจาก 753.850 เป็นคลื่นอื่นนะครับวิธีการจูนง่ายๆคือ เรากดนะครับ Channel B นะครับเรากดเปลี่ยน1ครั้งนะครับเนี่ย แล้วก็เอาหน้าจอตัวนี้นะครับมาจ่อที่สัญญาณ IR ตรงนี้นะครับแล้วกดเซตนะครับ ระบบมันก็จะค้นหานะครับแล้วก็จะจับคู่ให้เรานะครับโดยอัตโนมัตินะครับนี่ เปลี่ยนคลื่นแล้วนะครับเนี่ยคลื่นตรงกันก็สามารถใช้งานได้แล้วครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะพี่แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวไมค์ลอยรุ่นนี้นะคะของแบรนด์โปรยูโรเทคค่ะรุ่นโปรตอง7นะคะรุ่นนี้มี4เสาสัญญาณด้วยกันนะคะรับสัญญาณได้ไกลถึง100เมตรเลยนะคะหรืออาจจะไกลกว่า100เมตรก็ได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ได้ไปแล้วนะคะถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะราคาค่าตัวของเขานะคะตอนนี้ราคาค่าตัวเพียง 4,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นที่ไม่มีกล่องแหลกหรือว่าไม่มีกระเป๋านั่นเองนะคะรุ่นนี้คือรุ่นที่เรานำมารีวิวนะคะจะไม่มีกล่องแหลกให้นะคะราคา 4,000 เท่านั้นเองนะคะ 4,000 บาทถ้วนเลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะสั่งซื้อนะคะ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ID ไลน์ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าจะทักมาทาง Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook วันนิสา มิวสิคนะคะ อยากให้ลองค่ะอยากให้ได้ใช้ได้ลองกันนะคะไมค์ลอยรุ่นนี้ไมค์ลอยเสียงดีค่ายดังอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ รอดูรอชมว่าคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ